สวัสดีครับ มีลูกค้าหลายท่านต้องการ ทราบสเปคของตัวออโต้เริ่มต้น4ประตู 4ประตูเราก็จะมีอยู่4รุ่นนะครับ แต่ว่า 7 ตัว จะเป็นเกียร์ธรรมดา 4 รุ่น แล้วก็ เกียร์ออโต้ 3 รุ่น ตัวที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นเกียร์ ออโต้เริ่มต้นนะครับ ตัว GLS ก็จะมี 3 ตัวครับ GLS GL GT แล้วก็ GT Premium ด้านนอกล้อแม็ก ออโต้ล้อแม็กเท่ากันนะครับ ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ หน้ายาง 265 นะ หน้ายาง 265 ซีรีส์ 60 นะครับ ซีรีส์ 60 ก็คือ 60% ของหน้ายาง 265 นะครับ แม็กลายก้านเดียวกัน ดิสหน้าดำหลัง ระบบช่วงล่างเหมือนกันครับ ระบบเบรก ABS EBD BA เสถียรภาพในการทรงตัวออกตัวบนทางลาดชันล้อหมุนฟรี นะครับ แล้วก็ ตัวลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก คอสปริงปีกนกคู่หน้าอยู่แล้วครับ แล้วก็มีเหล็กกันโคลง ประตูด้านข้างวิ่งได้ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ล็อกอัตโนมัติ ล้ออะไหล่เขาก็จะเป็น ล้อแม็กนะครับ ถ้าเป็นออโต้ทุกรุ่นเนี่ยล้ออะไหล่เขาจะเป็นล้อแม็กขอบ 18 ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นะครับ ไฟ LED ไฟ daytime ไฟตัดหมอกครบครับ แต่ถ้าเป็นตัว ท็อป GT Premium นะก็จะมีเซ็นเซอร์เข้ามา ตัวนี้ไม่มีกล้องหน้านะครับ ถ้าเป็นตัว GT Premium ก็จะมีกล้องหน้านะเป็นแบบ Bird Eye View กล้องรอบคัน ส่วนตัว GLS ตัวนี้เนี่ยออโต้เริ่มต้นมีเฉพาะกล้องหลังนะครับ เฉพาะกล้องหลัง ก็ด้านนอกที่เห็นเนี่ย ก็ ไม่มีอะไรแตกต่างมากมายครับ รูปทรงเดียวกัน แม็กเดียวกัน จะต่างแค่ระบบเซ็นเซอร์แค่นั้นเอง ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ทรงเดียวกันครับ มีสปอยเลอร์หลัง มีกล้องหลังให้นะครับ จะต่างกันแค่ กล้องแบบ Bird Eye View ในตัว GT Premium นะครับ ในตัว GT เนี่ย ก็เหมือนกันครับ ดูไม่ออกนะครับ ยกเว้นถ้ามีเซ็นเซอร์นะครับ ท้ายหน้าหลัง 4 จุดเป็น 8 จุด มาดูภายในครับเอาดูกุญแจก่อน กุญแจถ้าเป็นกุญแจตัว GT Premium กับ GT ก็จะเป็นแบบ KOS นะครับ ส่วนในตัว GLS ตัวเริ่มต้นออโต้เนี่ยก็จะเป็นแบบรีโมทนะครับ Immobilizer ด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้ารอบคันอยู่แล้ว นะฮะ เบาะเขาก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าครับ two-tone แต่ถ้าจะเป็นตัว GT Premium กับ GT ก็จะเป็น เบาะหนังครับแต่ว่า GT Premium ก็จะมีระบบควบคุม ปรับไฟฟ้าแบบ8ทิศทาง พวงมาลัยครับ พวงมาลัย power อันนี้เดี๋ยวเสียบดูหน้าจอก่อน หน้าจอก็จะเป็น animation เหมือนกัน มีครบครับ airbag คู่หน้าให้มาอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็น ตัว GT Premium เนี่ย airbag เขาก็จะมี 7 ลูกนะครับ หน้า 2 หัวเข่าแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็เป็นม่านนิรภัย ตัว GLS เนี่ยก็จะมีเฉพาะคู่หน้าแค่นั้นเอง ปรับลำแสงครับ ปรับการบรรทุก ระบบการทรงตัวต่างๆครับประสิทธิภาพในการทรงตัว กระจกปรับไฟฟ้าอยู่แล้ว ถังน้ำมันและก็กระโปรงหน้าครับ ออโต้นะครับทุกครั้งต้องเหยียบเบรก แล้วก็ สตาร์ท พวงมาลัยปรับสูงต่ำดึงเข้าดึงออกได้ครับ พวงมาลัยก็ปรับตรงนี้นะฮะดึงลง นะดึงเข้าดึงออกได้ ก็มีระบบ Stop and Go อยู่ สตาร์ทรถทุกครั้งถ้ารำคาญก็วิ่งไปได้สักพักแล้วค่อยกดนะครับมันก็จะเป็น off นะฮะเนี่ย นะครับ ตรงนี้ บางท่านที่รำคาญ หน้าจอ DVD CD MP3 นะครับครบชุด Bluetooth Air Auto ครับ นะ Air Auto โอเค มี HDMI นะครับ USB 3 จุด ด้านหลังอีก 2 จุด ออโต้ครับ ออโต้ นะ6 speed ครับ มี ระบบ Sport Mode ให้เรียบร้อย R ถอยหลัง ออโต้ตัว GLS เริ่มต้นมีเฉพาะเกียร์หลังนะครับ มีแต่เกียร์ถอยหลัง เดี๋ยวผมลองสตาร์ทแป๊บหนึ่ง นี่หน้าจอก็ไม่ใช่แบบ Bird Eye View นะ มีเส้นกะระยะให้เรียบร้อยนะ ตัวถังรถ 1-2-3 เมตรนะครับ แล้วก็ 50 เมตรโดยประมาณนะครับ ประมาณนี้ จอดรถทุกครั้งต้องจอดในเกียร์ P นะครับ ถึงจะล็อกรถสนิท โอเค ก็ประมาณนี้ครับ นะ เบรกมือครับ เหมือนเดิม ที่พักแขนก็ใหญ่กว่าเดิม มีที่ชาร์จด้านในด้วย power outlet นะครับ ลายเปียโน สวยครับ ก็กระจกแบบตัดธรรมดา ด้านบนก็เหมือนกันทั่วไป เก็บแว่นตา ไฟส่องแผนที่ นะครับ บังแดด มีกระจกสองหน้าให้ มือจับมีทุกจุดอยู่แล้ว ยกเว้น คนขับนะครับ เสาเอด้านหน้าก็มี ก็ประมาณนี้ครับ มีควบคุม สั่งด้วยเสียงก็มีนะครับ Voice Command แล้วก็การตั้งค่า นะครับ แผงข้างหน้านะครับ จอหน้า ก็เดี๋ยวไปดู ด้านหลังครับ ด้านหลังก็มีล็อกเด็กให้เหมือนเดิมครับ มีทุกคันครับล็อกเด็กเนี่ย เป็นโนแบ็กลำโพง4ตัวซ้ายขวาหน้าหลังเหมือนเดิมครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ก็ ด้านท้ายเนี่ยด้านหลังก็จะมีหัวเบาะ3หัวนะครับ เสริมเข้ามาอีกตัวหนึ่ง มีไล่ฝ้านะครับ เกียร์ออโต้เนี่ยมันจะมีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังมาให้เรียบร้อย กรก็จะอยู่ ด้านล่าง นะครับ มีแม่แรงบล็อกขันล้อ ล้อไหลอยู่ด้านหลัง พับลงได้อย่างเดียวนะ บางยี่ห้อก็พับตัวนี้ขึ้นได้ แต่ว่าเราไม่ทำครับ มีที่พักแขนให้ นะตัวนี้มีที่พักแขนให้ วางแก้วน้ำนะครับ มือจับขึ้นด้านบน กระชับใหญ่เลย4ตัว ด้านหลังก็จะมี USB อีก2จุด นะครับ มีกระเป๋าหลังให้นะครับ กระเป๋าหลังให้ ไฟในห้องโดยสาร ถ้าเป็นตัว GT Premium ก็จะมี ด้านบนด้วยนะครับ ตัวแผงดูดอากาศนะครับ ลมวนๆแล้วก็ประมาณนี้ครับ ลูกค้าที่ถามมา ก็สรุปแล้วด้านนอกเนี่ย ถ้าจะเป็นตัวออโต้แม็กก็จะแม็กเหมือนกันครับ แม็กขอบ 18 หน้ายาง 265 ซีรีส์ 60 ครับ นะส่วนด้านในก็จะเป็นเบาะ ผ้านะครับ ตัวท็อปกับตัวรองท็อปก็จะเป็นเบาะหนัง นะ ระบบเกียร์ต่างๆก็เหมือนกันครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าเป็นตัว GT กับ GT Premium ตัวท็อปกับตัวรองท็อปก็จะมี Cruise Control เข้ามา ในตัวออโต้เริ่มต้นจะไม่มี Cruise Control นะครับ ควบคุมความเร็วแบบคงที่ไม่ใช่แบบแปรผันนะครับ ตัวนี้ครับ นะ ออโต้เริ่มต้นไม่มี Cruise Control นะครับ มีเฉพาะในตัว GT Premium กับ GT เท่านั้น โอเค ระบบช่วงล่างเหมือนกันครับ ระบบ ABS EBD BA พื้นฐานครับเสถียรภาพในการทรงตัวการเลื่อนถลายล้อหมุนฟรี ออกตัวบนทางลาดชันนะครับ แล้วก็ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก เครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์เดียวกันครับ เป็นเครื่อง 2,481 แรงม้า VG Turbo VG Turbo Intercooler ครับ วาล์วแปรผัน เป็นเครื่องดีเซล 78 ลิตรครับ เครื่องเบนซินไม่มีนะครับ นะมีแต่เครื่องดีเซลเท่านั้นเลย ในตัวโมเดล 19 ตัวไทรทันตัวใหม่ warranty เหมือนเดิมครับ warranty 5 ปี หรือแสนกิโล ฟรีค่าแรงเช็คระยะ 5 ปีหรือแสนกิโล นะครับช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ นะฮะประมาณนี้ อัตราค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 7.4 ลิตรต่อร้อยนะครับ ถ้าในเมืองก็ 8.6 นอกเมืองก็ 6.7 อันนี้เป็น Eco Stick นะครับโดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 7.4 13 14 15 ครับ กิโลต่อลิตรขึ้นอยู่กับความเร็วกระจกปรับไฟฟ้าครับ นะ เมื่อท่านเปิดแล้วไม่เปิดประตูภายใน 15 วิมันก็จะปิดเองอัตโนมัติ นะตัวดิสขนาดใหญ่นะครับออกแบบใหม่ช่องลมขนาดใหญ่ ช่วงล่างก็สุดยอดเลยครับ ปรับแผ่นแหนบใหม่ นะให้มันมีความหนึบมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนจุดยึดใหม่ครับนะ ช่วงระหว่างกระบะกับคัสซีก็เปลี่ยนจุดใหม่ เพื่อให้มีความนิ่มนวลแล้วก็ในเรื่องของ การบรรทุกนะครับแล้วก็ในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ความหนึบของรถนะฮะจุดศูนย์ถ่วงนะพูดง่ายๆนะ จุดศูนย์ถ่วงเวลาเข้าโค้งเนี่ย ก็จะเกาะถนนดียิ่งขึ้นนะฮะ เสาอากาศก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ตัว GT Premium ก็จะมี เตือนการชนด้านหน้าตรงแต่ตัวรองท็อป GT เนี่ยจะไม่มี ก็ประมาณนี้ครับถ้าดูด้านนอกเนี่ยสเปครถมันก็จะคล้ายๆกัน นะจะคล้ายๆกัน ถ้าดูตัว GT Premium ก็ให้สังเกตเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังกันแล้วกันนะครับเพราะว่าล้อแม็กมันก็จะเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ย ก็จะมีเซ็นเซอร์มีเตือนจุดเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ระบบตัดกำลังชั่วขณะนะครับ ก็ในออโต้นี้ก็จะมีนะครับ ตัดกำลังชั่วขณะเนี่ยก็จะ มีเฉพาะในตัว GT Premium นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 5 วินะครับถ้าเหยียบคันเร่งแบบรุนแรงและรวดเร็ว แต่รถก็ยังเคลื่อนที่อยู่ไม่เกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คล้ายๆในปาเจโร่ครับ ล้ออะไหล่เขาก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ ในตัว GLS เนี่ยล้ออะไหล่เขาก็จะเป็นล้อแม็กเหมือนกัน ประตูด้านข้างวิ่งไปได้ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ล็อกอัตโนมัติ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับให้สังเกตง่ายๆก็มีลูกค้าหลายท่านก็ต้องการรู้ว่าตัว GLS Auto เริ่มต้นสเปคมีอะไรบ้างก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับนะ โอเคเดี๋ยวไว้ รอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเผื่อมีตัวใหม่ขอบคุณนะครับ